ไงที วันนี้ดื้อนะเราอ่ะ ฮะ เออ เออ ไม่ค่อยอยากกินยาเนาะ มันเป็นยังไงฮะ ฮะ ถ้าไม่กินยานะกะทิต้องไปอยู่กับหมอนะคราวนี้แม่จะทิ้งเป็นอาทิตย์เลย รู้ไหม โอ้ถ้าทิ้งเป็นอาทิตย์นี่ไอ้กะทิเป็นลมตายแน่ ฮะ ดูจี้ดูจี้ดูสภาพดีขึ้นหรือยังโอ้ยรอยเจาะสารพัดเจาะในกะทิเนี่ยนางสาร มาแรกๆนี่หมดแรงโดนเจาะเยอะ นะ เออ เออ หมอเช็ดแรงเนี่ย ถลอกมาเลยเนาะ เนาะ เออ นี่ขนาดง่วงนะเนี่ย ฮะ มีความขี้บ่นใช่ไหมที ใช่ไหม เอาหลับแล้ว ก็กำลังจะฟื้นฟูนะคะไม่รู้ขนจะขึ้นหรือเปล่าฮะ เนาะเนาะทีเนาะ เนาะเออหลับแล้วก็ยังคุยได้ดู มาเน่ มาเน่ นี่หลานคนโปรดของที ดูทีเนี่ยอ้วนจริง แม่อ้วน